สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊ก Millennium ทุกๆคนครับวันนี้ผมลุงภูครับมานำเสนอคลิปในการสร้าง ตัวละคร ในเซิร์ฟสามก๊ก Millennium เซิร์ฟใหม่นะครับผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเช่นเดียวกันกับเพื่อนๆนะครับก็จะมีอยู่ 6 อาชีพมีองครักษ์มีทหารจักรกลมีขุนพลจอมยุทธกุนซือจอมเวทแล้วแต่เพื่อนจะชื่นชอบอาชีพอะไรนะครับถ้าองครักษ์ก็จะเป็น 2 สายมั้งฮะจะเป็นสายตีโต้นะครับจะเป็นสายตีโต้ก็ได้จะเป็นสายโจมตีก็ได้แล้วแต่เพื่อนจะเลือกเอานะครับว่าจะไปในสายไหนส่วนทหารจักรกล เขาก็น่าจะ ได้ประมาณ 3 สายนะครับก็จะเป็นสายตีโต้ก็ได้นะครับสายโจมตีก็ได้ก็จะเป็นสาย ปัญญาก็ได้ เพื่อนก็เลือกเอานะครับส่วนอาชีพขุนพลก็2สายเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นสายตีโต้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสายโจมตีก็ได้นะครับ ส่วนจอมยุทธก็จะได้ประมาณ 3 สายนะครับ คือสายตีโต้ก็ได้สายโจมตีก็ได้แล้วก็สายคุมก็ได้นะครับเพื่อก็จะสามารถคุมลูกได้ประมาณ10ตัวนะครับส่วนกุนซือก็จะเป็นสาย คุมนะครับสายคุมก็ได้นะครับจะเป็นสายปัญญาก็ได้แต่ส่วนมากคนที่เล่นกันก็จะเล่นสายคุมนะครับเพื่อนส่วนจอมเวทนะครับก็ มี2สายด้วยกันนะครับจะเป็นสายปัญญาก็ได้นะครับคือเล่น เวทเล่นปัญญาแรงยิงนะครับแล้วก็หรือว่าจะเล่นคุมลูกก็ได้นะครับจะเป็นคุมพวกสัตว์อัญเชิญไม่ว่าจะเป็นเต่าหรือเสือหรือมังกรอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อน จะถนัดในการเล่นสายไหนนะครับวันนี้ผมขอเล่นกุนซือกันแล้วกันนะครับกุนซือนะครับเพราะว่าผมชอบเล่นคุม <laughs> นะครับล่าบอสด้วยนะครับเอาไว้วอด้วยแล้วแต่ความสะดวกนะครับก็แล้วแต่เพื่อนนะครับตั้งชื่อก็จะตั้งเป็นชื่อภาษาอังกฤษจะเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตั้งชื่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเราก็อย่าลืมอัพค่าให้เรียบร้อยนะครับอัพค่าคุมหรือว่าอัพค่ากายนะครับถ้าเราอัพถูกเราก็จะกดยืนยันนะครับก็จะผ่านเข้าไปในหน้าจอนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอน ง่ายๆนะครับในการ เริ่ม เราก็มาดูแผนที่แมปข้างล่างนะครับแมปข้างล่างว่าจุดสีชมพูนั้นอยู่ตรงไหนนะครับถ้าอยู่ด้านขวามือเราก็วิ่งไปทางขวามือนะครับเพื่อที่จะมาคุยกับ ตัวละครตัวนี้นะครับ เพื่อจะรับเคสนะครับ รับ quest นะครับ เพื่อที่จะรับ quest นะครับ เราก็กดใช่นะครับ เราก็จะได้ของแล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้คะแนน skill ต่างๆมานะครับ เพื่อนก็ดูคะแนน skill ต่างๆ ก็จะได้คะแนนพวกนี้นะครับ ค่าต่างๆมา ไม่ว่าจะเป็นวิชารักษาชีวิต เวทเทพโยกย้าย แล้วก็เคลื่อนย้ายในพริบตานะครับ เพื่อนก็ได้ตัวนี้มานะครับ แล้วเพื่อนก็จะออกจาก map นี้ไป map ต่อไปนะครับ ด้วยการเลือกก๊กนะครับ ว่าจะไปอยู่ก๊กสีอะไร มีวุ้ยก๊ก มีจกก๊ก มีงอกก๊ก ผมขอเลือกจกก๊กละกันนะครับ เพื่อที่จะนะครับ ไปอยู่ในก๊กนี้นะครับ แต่ถ้ามันเต็มมันก็จะไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เต็มเราก็จะไปได้ อันนี้คือเต็มเราก็เลือกก๊กใหม่นะครับก๊กใหม่ก็จะไปได้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆในการเริ่มต้นในการเล่นใหม่ๆนะครับ